สั้นเหรอ
รอบรูปอะรอบรูปอะ
สั้น สั้นนิดเดียวพี่โจ
เหรอ ไม่ทุกจู่ เฮ้ย
จริงจริง
แล้วแบบเวลาไปชักว่าวชอบคิดถึงหน้าใครวะ
ฮะ
พอชักว่าวคิดถึงหน้าใคร
คิดถึงหน้าก็
เออคิดถึงหน้าเมียพี่โจ
เปิดเว็บเอา
ตัวเว็บเหรอแล้วแล้วไม่คิดถึงหน้าลูกจีจะชักว่าวมา ฮะ
พี่เต้ไม่มันเตี้ยไม่เอา
เอ้
อ๋อแล้วแล้วคิดเมื่อคืนเมื่อคืนคิดถึงหน้า
ย
เมื่อคืน คืนจำไม่ได้เมื่อคืนหลังสายเวลาทำเสร็จก็
แล้ว
เช็ดแล้วก็หลับเลยมัน
มีเช็ด
เช็ดด้วย
ด้วย
เอา
สะอาด
แล้วแล้วแล้วเมื่อคืนดูอะไรถึงชักว่าว
เช็ดดิ ก็ดูเว็บ
ดูเว็บโป๊ะ
ดูเลย
เหรอ
ก็จะก็ดาวน์โหลดมาดู
มันติดเน็ตสบาย
อารมณ์แล้วคืนกระเด้าโตไหม
ที่นี่อันนี้ก่อนก่อนเอ่อเมื่อคืนนะเมื่อคืนลบลบลบรูปไปสามร้อยกว่ารูป
โก
รูปโป๊ทั้ง
รูปโป๊ะอะแล้วมันมึงสะสมเยอะวะมึงนี่สะสมคอลเลคชันโป๊เนี่ย
ไม่ไปเข้าเป็นเว็บของไทยไงผมไม่ค่อยพวกต่างประเทศต่างประเทศดูไปมันไม่ค่อยรู้เรื่อง
อ๋อ เดี๋ยววันหลังวิพางออกแฟนมันแท้นะ
ฮะ
อืม
แฟนมันแท้ เว็บโป๊ไทย
ไม่มันคนไทยมันจะมารวมกันหมดเลยใครทำมันก็จะมาโพสโพสกันแต่ใช้ชื่อปลอม
เหรอ เนี่ย